ซึ่งผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชน ก็ฝากดูแลตัวเองขั้นสูงสุดนะคะ ตอนนี้มีการขยายสายด่วนด้วยนะคะ หนึ่งสามสามศูนย์ เพราะว่ามีข่าวว่าโอ้โหคนโทรเข้าไปเนี่ยสายแทบไหม้เลยนะคะ มีการเพิ่มคู่สายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่สาย เพื่อส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษา มีการกำชับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เร่งดำเนินการให้ดีที่สุดเตรียมทั้งความพร้อมทั้งโรงพยาบาลจำนวนเตียงให้เพียงพอ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างทั่วถึง คือท่านเป็นห่วงค่ะบอกไม่ให้ผู้ป่วยตกค้าง ล่าสุดคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ สปสช.ค่ะ ก็มีการเพิ่มคู่สาย หนึ่งสามสามศูนย์ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่สายรวมเป็น สามพัน คู่สาย แล้วก็เพิ่มช่องทางติดต่อผ่านไลน์ค่ะ แอทไซน์ เอ็น เอช เอส โอ ให้ผู้ป่วยกรอกข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน หก ชั่วโมงนะคะ มีการบริหารจัดการระบบการรักษาทั้ง Home Isolation Community Isolation ให้เพียงพอ ขอความร่วมมือทุกคนค่ะ ช่วยกันลดความเสี่ยงในการติดเชื้อให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็เตือนภัยโควิดระดับ สี่ ที่มีคำแนะนำให้งดไปสถานที่เสี่ยง งดการรวมกลุ่มสังสรรค์ เน้นทำงานที่บ้านชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่ถ้าไม่จำเป็นนะคะ